สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวอ้นจะ พาดูในห้องนะ โอเคต้อง
มีสระว่ายน้ำอยู่ที่ข้างล่างด้วย มีสกุชชี่ด้วยนะเพื่อนๆมีอ่างล้างมือนี่ไงสกุชชี่
อืม อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อ โอ้
มีผ้าเช็ดตัวด้วย
อ๋อแล้วมีอะไรอีก
อันนี้เป็นน่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวของเด็ก
อืม
มี toilet
toilet โอเค shower นะ shower
อันนี้ที่ ยืนอ่างล้างมือของเด็กนะ
โอเค แล้วมีอะไรอีก
มีโคมไฟสองอัน
อืม
นี่ไง
อืมอืม
พ่อตีกับ น้องลงถัง
อืม
มีเป็นดอกไม้ตกแต่งอันนี้เป็นถุงมีอะไรในถุงนี้ อุ้ยไดเป่าผม
<laughs>
ที่นี่มีไดเป่าผม เหมือนของแม่ด้วย
เออ อันนี้ก็เหมือนที่ต้มน้ำอ่ะ
อ๋อ
กาต้มน้ำก็เหมือนที่บ้านเราเลย
อันนี้ด้วย
ต้องกินมาม่าแล้วนะจ๊ะ
อืม
ที่เป่าผมด้วยนะครับเพื่อนๆ
โอเค ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้าเราลงมา ทานข้าวเช้ากันแล้วใช่ไหม ข้าวเช้าวันนี้น้องอ้นทานอะไรบ้าง
น้ำส้ม
น้ำส้มและอะไร
ครัวซองป้ายเนยแล้วก็ซีเรียลช็อกโกแลต
โอ้อิ่มเลยอร่อยมากใช่ไหม โอเคงั้นไว้ค่อยเจอกันนะครับ บ๊ายบาย อร่อยไหม สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้าเราลงมา ทานข้าวเช้ากันแล้วใช่ไหม ข้าวเช้าวันนี้น้องอ้นทานอะไรบ้าง
Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to
น้ำส้ ม
น้ำส้ม
me.
ครัวซองป้ายเนย
และอะไร
Happy in your company with no
แล้วก็ซีเรี ยลช็อกโกแลต
โอ
emotion, 'cause my love deserves to be free.
้อิ่มเลย อร่อยมากใช่ไหม โอเค งั้นไว้ค่อยเจอกันนะครับ
I never wanna look at a house in the garden.
บ๊ายบาย
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn.
อร่อยไหม
We can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message.